ฝนตกรินน้องจะรอดหรือเปล่าเนาะผักกาดขาวกับคะน้าค่ะ นะคะ เอากะละมังครอบก็ยืดค่ะ น้องยืดค่ะ ก็เลยเอาออกนี่ตากฝนแบบนี้ฝนตกรินค่ะ น้องจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ นะคะ ฝนตกรินค่ะ แต่ด้านนี้อยู่ในร่มค่ะ อยู่ในชายคาบ้านนะคะ อันนี้ปลอดภัยค่ะ จากหอยจาก น้ำฝนค่ะ น้องก็ โน้มตัวไปหาฝนเหมือนกันนะคะ ไอฝนก็เข้ามาค่ะ ดูสิคะ ไม่ได้รดน้ำหรอกแต่ก็ชื้นค่ะ เพราะไอฝนค่ะ นู่นค่ะ น้ำ น้ำชายคาค่ะ ไหล อันนี้เอาไว้ใต้ชายคาค่ะ ผักกาดหอมก็ขึ้นเรื่อยๆค่ะ ขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าตอนโรยเมล็ดป้าบัวเอาดินกลบเขาเนาะ คงจะลึกไปค่ะ ก็ขึ้นเรื่อยๆค่ะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะ เราปลูกไว้กินค่ะ ไม่ได้ปลูกไว้จำหน่าย นะคะ แต่ด้านนู้นตากฝนน้องจะรอดไหมเนาะค่ะ ถ้าเอากระมังครอบนี้เขายืดค่ะ เคยครอบครั้งหนึ่งยืด ยืดมากค่ะ นะคะ วันนี้ฝนตกรินค่ะ